ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่ 73กรงเล็บปีศาจที่เอิบอาบด้วยไอเย็นละเยือกสีดำทะมึนขยายใหญ่ในลูกตาด้วยความเร็วสูงท่ามกลางเสียงหวีดร้องดังระงมนั้นสีหน้าเสี่ยวเหยียนกลับไร้ความผันผวนมุมปากค่อยๆเหยียดยิ้มเย็นชาท่ามือตะเตรียมแต่แรกผนึกนิ่งโดยพลัน หลังจากนั้นเสียงหนึ่งดังผึบปีกกระดูกขนาดใหญ่10 ฟุตเนี่ยกางออกมาจากแผ่นหลังของเสี่ยวเหยียน หลังจากนั้นทำการกระพือเล็กน้อยเสียงอัศนีและเสียงสายลมปรากฏขึ้นมาเสี่ยวเหยียนทำการกระพือปีกหายไปจากจุดที่อยู่แต่เดิมในพริบตาเดียวกรงเล็บปีศาจในจังหวะที่จวนเจียนจะตะปบคอเสี่ยวเหยียนกลับทะลุผ่านเงามายาไป ทันทีที่กรงเล็บดังกล่าวตะปบไปที่เงามายานั้นทางด้านของผู้เฒ่าตีมัวกลับทำเสียงดังคือหลังจากนั้นทำการสลัดฝ่ามือทำให้ภาพมายาดังกล่าวหายไปและก็หมุนตัวแงนคอบนท้องฟ้าพร้อมกับพูดว่า มิน่าพวกฟางเหยียน3คนถึงตกตายในมือเจ้าระดับความเร็วนี้อย่าว่าแต่พวกเขาต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษบางคนยังไล่กวดไม่ทันเด็กน้อยชักหน้าสนุกขึ้นทุกทีแล้วสินะหนึ่งฉากนะครับที่เหล่าบรรดานักเรียนในโรงเรียนเจียนหนันส่วนไหนได้เห็นเนี่ยพวกเขาตอนนี้หัวใจเต้นอย่างแรงมากๆเส้นสายตายังคงนับจับจ้องไปที่ผู้เฒ่าตีมัวที่ยืนอยู่บนฟ้าตอนนี้บุรุษชุดดำที่ก็คือปีกกระดูกอย่างแผ่วเบาจนเกิดเสียงฟ้าคำรามเสียงสายลมกระหึ่มปีกกระดูกดังกล่าวเนี่ยเป็นประกายแวววับจับตาภายใต้แสงตะวันทัศนียภาพนี้ต้องบอกว่าเสี่ยวเหยียนตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับเจ้าชายขี่ม้าขาวภายใต้สายตาของเหล่าบรรดานักเรียนหญิงทั้งหลายตอนนี้แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากเจ้าชายปกติก็คือพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนที่ร้ายกาจมากกว่าเจ้าชายไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าเจ้าหมอนี่ชอบทำให้ระทึกขวัญอยู่เรื่อยในฝูงชนตอนนี้อูเหาเนี่ยทำการพูดออกมาและด้านข้างเขายังมีหูเจียนรวมไปถึงเสี่ยววี่เองก็กำลังจับจ้องมองการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเสี่ยววี่พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็พยักหน้าเนื่องจากว่าตอนนี้นางอยู่ในชุดของอาจารย์และชุดอาจารย์ของนางนั้นเป็นที่ดึงดูดสายตาของเหล่าบรรดาเด็กหนุ่มในโรงเรียนเจียนหนันส่วนในไม่น้อยทีเดียวสำหรับสายตาโดยรอบที่จ้องมองมาที่นางเนี่ยทางด้านเสี่ยววี่กลับไม่สนใจยังคงจับจ้องไปที่เสี่ยวเหยียนที่หยัดยืนอยู่บนฟ้าตอนนี้เนื่องจากว่านางนับมีความรู้สึกอย่างลึกซึ้งบางอย่างที่อยู่ในใจแต่นางนั้นกลับทำได้เพียงแค่จ้องมองเขาในการต่อสู้ครั้งนี้เท่านั้น เจ้าผู้เฒ่าตีมัวนั่นหาใช่ตะเกียงพองน้ำมันดับ ถึงเสี่ยวเหยียนจะมีพลังฝีมือแก่งกล้าซ้ำยังมีสตรีลึกลับนางนั้นช่วยอีกแรง แต่โรมรันกับผู้เฒ่าคนนี้โอกาสจะชนะยังคงต่ำมากอูเหาเตรียมพร้อมไว้หากเกิดเหตุไม่คาดฝันอันใดลงมือทันทีต่อให้พวกเราประสานกำลังยังไม่อาจทำร้ายตาแก่นั้นได้แต่อย่างน้อยช่วยทวงเวลาสักครู่ก็ยังดี อูเหาพอได้ยินแบบนั้นก็เอามือไปจับที่ด้ามกระบี่เอาไว้โดยทันทีถ้าเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมาเขาจะไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวเหนือนภาตอนนี้ทางด้านเซียวอี้เซียนพอเห็นว่าเซียวเหยียนสามารถหลบรอดการโจมตีของผู้เฒ่าตีมัวไม่ได้ค่อยรู้สึกสบายใจขึ้นมาหลังจากนั้นทำการ ขยับร่างนะวูบเดียวมาโผล่ข้างกายเซียวเหยียนและจ้องมองทางด้านของผู้เฒ่าตีมัวด้วยความระแวดระวังตาแก่นี่เป็นพวกเจ้าเล่ห์เพอุบายและพลังฝีมือของเขานั้นก็เหนือกว่าที่ตัวของนางคาดการเอาไว้พอสมควรสายตาของผู้เฒ่าตีมัวยังคงจับจ้องไปที่เซียวเหยียนกับเซียวอี้เซียนเหมือนเดิมเขาทำการก้าวย่างอย่างช้าๆไปทางเซียวเหยียนและเซียวอี้เซียนทุกการก้าวย่างของเขานั้น ไอเย็นสีดำที่ปะทุออกมาจากร่างกายก็ยิ่งหนาแน่นมากกว่าเดิมถึงขนาดที่น่านฟ้าแห่งนี้เนี่ยอุณหภูมิลดฮวบลงไปทำให้ผู้แข่งกล้าบางคนสีหน้าซีดเซียวลงแล้วพอเห็นว่าผู้เฒ่าตีมัวทำการลดอุณหภูมิทั่วบริเวณแถวนี้ได้โดยปานยุทธของตนเองครับในดวงตาของเซียวอี้เซียนเองก็ยิ่งทอประกายความเคร่งเครียดขึ้นแปลว่าพลังฝีมือของตาแก่นี่ต้องอยู่ในระดับบรรพบุรุษ7ดาวอย่างแน่นอนต่อให้ตัวของนางเองจะมีกายพิษมหาภัยแต่ระดับความหาถึง3ดาวนี้นางเองก็ยังคงชัดเจนอย่างดี เห็นทีต้องแลกด้วยชีวิตแล้วเผชิญกับผู้แก่งกล้าระดับนี้เกรงว่าแม้แต่เซียวเหยียนก็คงไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่นักหลังจากรำพึงในใจแบบนี้แล้วเซียวอี้เซียนก็ทำการพุ่งโจมตีเข้าหาผู้เฒ่าตีมัวที่ย่างกายเข้ามาใกล้ๆพวกนางเซียวเหยียนแม้ว่าจะฉับไวถึงขีดสุดก็ตามครับแต่ว่าก็ไม่มีพลังในการโจมตีหรือทำร้ายผู้เฒ่าตีมัวได้ทำได้เพียงแค่หลบหนีเท่านั้นและถ้าเกิดในช่วงหลบหนีนั้นเปิดช่องโหว่ให้ผู้เฒ่าตีมัวสามารถโจมตีได้ โอกาสที่เซียวเหยียนจะได้รับบาดเจ็บสาหัสรวมไปถึงตายได้ทันทีดังนั้นต่อให้ทราบว่านะการปะทะซึ่งหน้าเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ต่อสู้ดีที่สุดแต่ทางด้านเซียวอี้เซียนเองก็จำเป็นจะต้องต่อสู้ด้วยวิธีนี้พอเห็นว่าเซียวอี้เซียนเป็นฝ่ายบุกโจมตีมาผู้เฒ่าตีมัวกับเสียยิ้มทำการเรียกปานยุทธขึ้นมาสายหนึ่งบนปลายนิ้วพร้อมกระดีดออกไป10 ครั้งติดต่อกันหนามน้ำแข็งพันมายาหลังจากการดีดนิ้วของผู้เฒ่าตีมัวกลับปรากฏหนามน้ำแข็งสีดำ10 สายพุ่งโจมตีใส่เซียวอี้เซียนที่บุกเข้ามา อย่างกับห่าฝน และพลังโจมตีดังกล่าวก็ทำให้ผู้แก่งกล้าแถวนั้นถึงกับหนังศีรษะชากันเลยทีเดียวสำหรับแท่งน้ำแข็งสีดำนั้นแลดูไม่สะดุดตา แต่พลังลมที่แฝงมากับน่ากลัวอย่างยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงสภาพมืดฟ้ามัวดินนั้นลำพังแค่แท่งน้ำแข็งแท่งเดียวก็สามารถสังหารผู้แก่งกล้าระดับกษัตริย์คนหนึ่งได้แล้ว พอเห็นแท่งน้ำแข็งเหล่านั้น ดวงตาของเซียวอี้เซียนก็เริ่มจริงจังขึ้นมา นางทำการนะผนึกปานยุทธสีเทาม่วงที่อยู่ภายในกายกลายเป็นกำแพงเพื่อป้องกันการโจมตีจากผู้เฒ่าตีมัว นางไม่กล้าชะล่าใจแม้แต่นิดเดียว แท่งน้ำแข็งดังกล่าวไม่ต่างอะไรกับฝูงผึ้งที่บุกเข้าโจมตีผนังไร้สภาพนั้น แต่กลับเจอคุณสมบัติของธาตุพิษกัดกร่อนจนกลายเป็นน้ำหย่อมหนึ่ง เคล็ดกระบี่ผนึกน้ำแข็ง พอเห็นว่าท่าโจมตีของตัวเองไร้ผลทางด้านผู้เฒ่าตีมัวทำการผนึกท่ามือ เพื่อเตรียมตัวใช้เคล็ดวิชาต่อไป หลังจากสิ้นเสียงตวาดเพียงเห็นแท่งน้ำแข็งจำนวนมากจับตัวกันกลายเป็นกระบี่ เจาะทะลุเข้าไปยังกำแพงไร้สภาพนั้นของเซียวอี้เซียน และแผ่ไอเย็นละเยือกออกมาแทรกซึมเข้าสู่กำแพงของเซียวอี้เซียน ส่วนกระบี่ดังกล่าวกลับอ้อมไปด้านหลัง ทิ่มแทงใส่ศีรษะเซียวอี้เซียนอย่างสุดแรง หัดปีศาจก่อนพิษ พอเห็นการเปลี่ยนแปลงของแท่งน้ำแข็งดังกล่าวเซียวอี้เซียนเองก็เตรียมตัวรับมืออยู่แล้วทำการเปลี่ยนกำแพงพิษให้กลายเป็นฝ่ามือ แล้วจับไปที่กระบี่สีดำนั้นอย่างสุดแรง หลังจากฤทธิ์กัดกร่อนปะทะกับไอเย็นสุดขั้วก็เกิดเสียงที่ระคายหูขึ้นมาทันที ผู้เฒ่าตีมัวที่ตอนนี้มองดูเซียวอี้เซียนที่ยืนหยัดเหมือนกับกำแพง โดยที่ไม่มีความย่อท้อเขาทำการตวาดว่าระเบิด หลังจากสิ้นเสียงกระบี่สีดำดังกล่าวก็ทำการระเบิดออกมาโดยที่ไม่มีการนัดแนะล่วงหน้าทำลายหัตถ์สีม่วงเทาของเซียวอี้เซียนลงไป แต่กระบี่ดังกล่าวกลับไม่ได้สลายหายไปทันที กลายเป็น กระบี่น้ำแข็งเล่มเล็กๆ บุกเข้าโจมตีไปทางเซียวอี้เซียนอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ความเปลี่ยนแปลงที่มาโดยกระทันหันนี้ก็ทำให้เซียวอี้เซียนเนี่ยเกิดการตกใจเช่นเดียวกัน แต่นางทำการถอยร่างนะครับถึงแม้ว่าท่าร่างนางจะมีความไวมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็ยังคงถูกกระบี่เหล่านั้นเนี่ยทำลายเสื้อผ้าบางส่วนพร้อมกับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตามร่างกายอยู่ดี การต่อสู้ของระดับบรรพบุรุษนั้นไม่ใช่การต่อสู้ที่คนธรรมดาจะสามารถเทียบเคียงได้ เพราะทุกหนึ่งท่าโจมตีคือการหวังผลจะเด็ดชีพอีกฝ่ายหนึ่ง และพลังสภาวะที่ปล่อยออกมาจากทั้งสองคน ก็ทำให้ตอนนี้เหล่าบรรดานักเรียนที่อยู่ด้านล่างเหงื่อแตกกันทั่วทุกคน พอเห็นว่าเซียวอี้เซียนถูกใบมีดน้ำแข็งเนี่ยเฉือนตามร่างกายเป็นรอยครับ ทางด้านผู้เฒ่าตีมัวเองก็ทำการเรียกเหล่าบรรดามีดน้ำแข็งเหล่านั้นกลับเข้าสู่ร่างกายของตนเอง สามารถเหยียบย่างถึงระดับบรรพบุรุษด้วยวัยเพียงเท่านี้แม้แต่ข้าก็ต้องยอมรับว่าพรสวรรค์เจ้าน่ากลัวจริงๆแต่เจ้าในตอนนี้ก็แค่ระดับบรรพบุรุษ4ดาวคนหนึ่งอาศัยสิ่งนี้มาต่อกรกับข้ายังห่างอีกไกลนักถ้าวันนี้เจ้ายอมหมุนตัวจากไปเราผู้เฒ่ารับรองจะไม่ตอแยเจ้าอีกพอได้ยินข้อเสนอแบบนั้นทางด้านของเซียวอี้เซียนกับปาตามองผู้เฒ่าตีมัวแวบหนึ่งแล้วก็พูดขึ้นมาว่าปัญญาอ่อนในขณะที่ผู้เฒ่าตีมัวเนี่ยกำลังเปล่งเสียงหัวเราะอย่างชั่วช้าครับก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปมองเห็นเซียวเหยียนที่ตอนนี้ฝ่ามือเนี่ยปรากฏแสงที่บาดตาเป็นอย่างมากและรัศมีบาดตาดังกล่าวครับก็เป็นตาฝ่ามือที่ผู้เฒ่าตีมัวรู้สึกได้ถึงพลังร้ายกาจไม่ธรรมดาจากฝ่ามือนั้นและขณะที่ผู้เฒ่าตีมัวกำลังมองซ้ายแลขวากลับพบว่าตอนนี้ฝ่ามือของเสี่ยวเหยียนได้ผนึกพลังงานเสร็จสิ้นแล้วเสี่ยวเหยียนยิ้มด้วยความโหดเหี้ยมพูดขึ้นมาว่าตาพลิกสมุทรหยิบยืมการถ่วงเวลาของเซียวอี้เซียนเมื่อคู่นี้เสี่ยวเหยียนสำแดงตาพลิกสมุทรตาฝ่ามืออันดับสองของเคสตาจักรวาลออกมาเพราะเขารู้คู่ต่อสู้ครั้งนี้สุดยอดผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษ7ดาวคนหนึ่งด้วยพลังฝีมือของเขาตอนนี้ทักษะยุทธทั่วไปไม่มีทางสร้างหายนะแก่ฝ่ายตรงข้ามได้ฉะนั้นไม่ออกโรงก็แล้วไปออกโรงเมื่อใดก็คือหนึ่งท่าพิฆาตอย่างแท้จริงโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าไปแล้วจ้า